บ็อกนะคะโอ้ m ม g ก็มาเตอร์โอ้ my ่ o d มาเตอร์นะเค้กอันนึงห้าร้อยเคกอันนึงกบห้าร้อยอะแพงมากเลยถุงน่ารักมากเลย้ไม่็มาเตอร์ว้าวแดโอเคโอเคแท ป็นสับปะรดสับปะรดใช่ไหมคะที uh ่แรกวันจุ๊ดเดคอสับปะรดเบนจีและ this one and this one คาราเมลซอสเคสซีซอสก็ซซีซอสคาราเมลโอ้เมลซอส ชอบอ่อ <c oughs> ะี่ะัจาดโอ้ยลูกโซยามีข้างในเป็นเม็ดเม็ด,ด้วยอ่ะโอเคจบเอาจจุศ <c oughs> <c oughs> Yes. Wow. This one, Sun. This one, Let's eat together. Mm -hmm. Look so yummy. <laughs> Look at me. <laughs> so cute. <laughs> Oh my god, my <laughs>